แต่ชอบของแบ๊วๆร็อกนะร็อกสายแบ๊วแล้วกัน
ทำไมได้เหมือนกันกับตังเลย
ฮะ
ใครเอามาให้เนี่ย
อันนี้เหรอเอาไปไหนแล้วอ่ะ ผมหาโอ้ยอันนี้ไอ้โทษครับโทษครับ
อีกคนนึงได้หมีคนนึงได้กระต่าย
ใช่เราว่าน่าจะเป็นงานคู่จิ้นแน่เลย
ไม่รู้
หมีกับกระต่าย แต่น่ารัก
ไม่เจอเจนานมากเจผอมลงมากนะ
ผมผอมลงเหรอ
อืม
พี่เป็นคนแรกที่พูดกับผมอย่างนี้จริงครับ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะมีคนบอกอ้วนเหรอ
ไม่มีคนบอกว่าอ้วนแต่มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยเจน้ำหนักขึ้นปะวะน้ำหนักขึ้นปะวะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่เรายังชั่งน้ำหนักมันยังเท่าเดิมอยู่เลยอะ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าเราน้ำหนักขึ้นเราดูอ้วนขึ้นหรือเปล่าแต่เราก็ไม่รู้นะ
ไม่อ้วนนะ
เหรอ
หน้าดูผอมลงมาก
จริงเหรอ
จริง
ดีใจอ่ะ
ดีใจด้วย
ดีใจอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น
นั่นไม่ต้องล้อเล่นก็ได้เรื่องพูดออกมามันก็จริงมันก็ดีแล้วอ่ะ
โอ้จริงจริงจริง
แต่
อืม
ใช่ครับเอ้ยพี่